กำลังหาทาง เดินต่อไปหาที่นั่งค่ะ ที่นั่งไม่มีเลย ทัวร์เต็มเลย แล้วก็เด็กชาย เด็กชายเริ่มงองแงแล้ว วาย คุณแม่ก็ อยากจะพาลูกไปเที่ยวอีกเนอะ อยากพาไปไหว้หลายๆวัดอะแต่ตอนนี้รู้สึกว่าเธอเริ่มหง่อมแล้วอะเดี๋ยวให้เธอเพิ่มพลังงาน แต่ว่าตอนนี้นะ เราควรไปนั่งตรงไหนกันคะลูก ไหนบอกคุณแม่สิคะ
ตรง
นี่ ฮะ เราควรไปนั่งตรงไหนกันคะ ที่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 เราสามารถนั่งทานอาหารได้พักได้ ไหนชี้สิคะ มีไหมคะอ๋อมีตรงนั้นเหรอคะ โอเค เดี๋ยวเราไปนั่งตรงนั้นกันโอเคไหมคะ อ่าอ่ะเดินไปก่อนเลยค่ะ
ร้อน
ก็ร้อนสิคะ ร้อนก็ต้องเดินเองแล้ว อ่ะขึ้นไปเลย โอเคไม่ไหวแล้วค่ะ เดี๋ยวทานข้าวก่อนนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยว่ากัน